สวัสดีครับผมเอ็มนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมอันนี้กันนะครับผม ของค่ายเดิมครับ Pragmatic Play นะครับผมGates of Olympus นะครับ อ่านว่า gate ใช่ไหมประตูอะไรเงี้ยใช่ปะ โอเคมา ผมจะลองเล่นไปสักแป๊บแล้วกันนะครับ ผมไปเห็นคลิปฝรั่งมาว่าเขาทำแบบ challenge แบบ เรียงลำดับสล็อตแตกง่ายอะไล่ไปเรื่อยๆเลยทุกเกมอย่างเงี้ยแล้วเกมนี้มันก็ ชนะเกมอื่นมาจนแบบติดอันดับต้นๆเลยนะครับเกมนี้ ผมเลยจะมาลองเล่นดูนะฮะด้วยทุนที่ 2,000 นะครับผม 2,500 นะฮะประมาณนี้ แล้วผมก็กด feature ให้มันแบบตอนแรกมันเป็น bet 20 ใช่ป่ะแต่ผมกด feature อันเนี้ยมันมี feature แบบเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะเพื่อให้แบบมันเข้าดีขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ถือเป็นการช่วยอยู่นิดหน่อยนะเห็นว่ามันก็ดูเข้าหลายรอบอยู่นะ เนี่ยดูดิ นี่เข้าอีกแล้ว อ่ะ โอ้โหเต็มหน้ากระดานไป นั่นแหละครับ ไม่ได้วะ จัดไปอ่ะ มา คือถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมซื้อ free spin ให้ดูนะอ๋อนี่มี feature คูณมาด้วยนะครับ แต่ที่ผมเห็นเขาเล่นกันก็คือมันจะมีในพวกแบบว่า free spin เยอะนะฮะ ถ้าเราได้เข้า free game อย่างเงี้ย มันจะโผล่มาเยอะมากเลยแล้วตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ2,100แล้ว โอเค ยังไงดี นี่ไม่สี่ตัววะ โอ้ย ซื้อแต่ต้องปิดอันนี้ก่อนนะครับถึงจะซื้อได้นะครับผม ถ้าเราใช้ฟีเจอร์แบบทำให้แบบโอกาสเข้าเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะซื้อ free spin ไม่ได้นะต้องปิดฟีเจอร์นั้นก่อนนะครับผม มา15รอบมาดูกันว่ามันจะเท่าไหร่วะ มันจะได้สักเท่าไหร่กันนี่ตัวคูณมันจะออกบ่อยนะฮะในฟรีเกมอ่ะ นี่ก็จะคูณ2ฟ้าไปอย่างนี้แล้วก็ตัวคูณ2ก็จะคาอยู่งั้น อย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าตัวคูณเพิ่มมาอีกมันก็จะคูณเพิ่มไปอีกครับผมอย่างนี้ ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ยิ่งตัวคูณออกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้นเลยนะครับผม เป็นคูณ6แล้วครับผมตอนนี้ คูณ3นี่มาอีกคูณ5มาอีก นี่เป็นไงล่ะ88 103แล้วครับผม คูณอย่างเยอะเป็นไง คูณ14คูณ16ครับผม 1,600 เรียบร้อยครับผม แตกรางวัลใหญ่นะครับ ถ้าจบฟรีเกมนี้เราน่าจะได้ เหลืออีก9รอบน่าจะได้ ทุนคืนมาอยู่น่าจะได้กำไรมาด้วย เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดีกว่า เหลืออีกประมาณ9รอบนะครับผม สีเหลืองตัวคูณมาอีกไหม ตัวคูณลงมาหน่อยเร็ว ไม่ลงว่ะ โอเคได้ตัวคูณมาอีก3ครับผม คูณ19แล้วครับผมตอนนี้ รางวัลเรามาโอ้ยเชี่ยเมื่อกี้เข้านะ รางวัลตอนนี้เรา 2,200 แล้วครับผม บอกอีกสักนิดหน่อยน่าจะได้ทุนคืนแล้วล่ะ ฟ้าไปตัวคูณลงไหมเอ้ยตัวคูณลงแล้ว โอเคคูณ22ครับผม สีเขียวสีฟ้า ชึบ ตัวคูณมาหน่อยเร็ว ตัวคูณลงให้หน่อยเร็วไม่เลยวะ โอเคตัวคูณมาลงตอนสุดท้ายครับผม คูณเท่าไหร่คูณ27ฮะ โอเคเราได้ กำไรมา200บาทนะตอนนี้ <laughs> เพิ่มเบ็ดไม่ได้ ซื้ออีกรอบดีไหมฮะซื้ออีกรอบเลยแล้วกัน มา แต่ตอนนี้เราก็ยังมีแบบว่า ยังเหลืออยู่นะครับไม่เหมือนซื้อ free spin รอบเมื่อกี้นะที่แบบ ซื้อทีหมดตัวเลยนะครับผม โอเคคูณ4แต่จะดีมากเลยนะถ้าคูณเข้าตั้งแต่รอบแรก ขึ้นมา200เฮ้ย อีก10รอบตัวคูณเพิ่ง4เอง โอเคตัวคูณเข้าแล้วครับผมเป็นคูณ6นะฮะ ได้มาแค่ไนท์นะครับผม ขอตัวคูณหน่อย ขอแบบเยอะๆเลยนะฮะ เนี่ยตัวคูณมาเข้าหน่อย โอเคจะเป็นคูณ8 8คูณ8เข้าหน่อยครับตัวคูณนะเข้าหน่อย6รอบเข้าหน่อย เนี่ยตัวคูณมาแล้วมันก็ไม่มีตัวแตกให้เลย โอ้โห เนี่ยตัวคูณต้องเยอะเมื่อกี้อ่ะ เช่นได้มา700ไม่คุ้มเลยว่ะร้านนี้มันไม่คุ้มจริง เปิดนี้เลยเหรอ เผื่อไอ้นี่ฟังก์ชันนี้มันจะช่วยอะไรสักนิดหน่อยนะ โอกาสชนะฟีเจอร์เนี่ย ปล่อยมันหมดเลยดีกว่า เอาให้หมดไปเลย ข่าวสารเพื่อนๆใครที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะครับเราเล่นก็สามารถ แอดมาที่ไลน์ ที่ผมแปะไว้ในคลิปได้เลยนะครับผม แล้วก็ แบบนี้ก็ ผมลองมาหลายเกมแล้วมันก็แตกดีอยู่นะ เดี๋ยวคูณ5มาสักทีมา สักหน่อยสีเหลืองไปต่อครับผม คูณ5ได้มา100 กว่าบาทโอเค เมื่อกี้ผมจะพูดแล้วผมลืมเลย ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มรับเล่นก็สามารถแอดมาที่ไลน์ที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เผื่อผมมีเกมดีๆอะไรมาแนะนำอีกนะครับ หรือไม่ก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ ก็สามารถกดติดตามกดซับผมไว้เพื่อรอฟังข่าวสารได้นะฮะ แต่จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผม วัดเจ้า ไปโอเค scatter ไม่เข้าให้หน่อยวะ เนี่ยเอา ตัวคูณก็ไม่เข้าให้ สีเขียวสีฟ้า ไม่เข้าเลย สีฟ้าเนี่ยไม่ได้ เกมนี้ตัวเหมือนกันน่าจะประมาณ8ตัวขึ้นนะถึงจะนี้นะครับผม เนี่ยเอามีคูณ6จัดไป สีเหลืองไปอีกเอาไป200 200คูณ6เดี๋ยวไป เกือบตายแล้วไม่ละเมื่อกี้ มันกลับมาที่ 2,000 แล้วนะครับ โคตรสวย เอาไป50เอา63สีเหลือง106ตัวคูณเข้าหน่อย คูณไม่เข้าเลยวะ โอเค scatter เข้าพอดีเลย เชี่ยเกือบกดหยุดแล้วนะเมื่อกี้15รอบมา โอเคเข้าตัวคูณเข้าตั้งแต่รอบแรกโอเคถือว่ายังโอเคอยู่นะ โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ไป ขอดีๆให้พ่อนะลูก เนี่ยตัวคูณเข้าแล้วมันไม่โอ้ เนี่ยตัวคูณเข้าอย่างเยอะเลยเอาไป คูณ10ไปเลยนั่นแหละ อย่างน้อยขอเกิน 2,500 เอา พอเลย เกินทุนสักหน่อยอ่ะอันนี้ทำไมมันไม่เข้าวะเมื่อกี้อย่างเยอะ ตัวคูณไม่อย่างเยอะเลยเมื่อกี้มันไม่เข้าวะ นี่มีคูณ2โอเค โอเคมีคูณ2 2อันแล้วเฮ้ยมีคูณ8เข้ามาพอดี เชี่ย นี่ตัวคูณ1 2 3 4 5ตัว คูณ28ครับผม โอ้โห ไอ้เชี่ยผมได้มา ผมได้มา 3,000 กว่านะครับผม โอเค โอเคเลย ผมน่าจะพอแล้วล่ะหมด free spin อันนี้ โอ้โห ลำบากลำบนชิบหายกว่าจะได้ขนาดนี้ แต่ก็โอเคฮะเหนื่อยคุ้มเหนื่อยอยู่นะฮะ โอเคแล้วก็ไม่เข้าเลยเป็นไงไม่เข้าเลย ได้มาปุ๊บไม่เข้าให้เลยโอเค จาก 2,500 นะครับกลายเป็น 5,300 ครับผม ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะกับการที่เล่นมานานขนาดนี้ แล้วก็โอเคฮะใครสนใจเกมนี้ก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม